เฮียเก่งที่สุดแล้ว แฮร์รี่ แม็กไกวร์ได้กล่าวชื่นชมแกเรธ เซาธ์เกต ขอบคุณสำหรับความก้าวหน้าที่พาทีมชาติอังกฤษมาไกลขนาดนี้ ขอบคุณตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา แม้ไปไม่ถึงฝั่งฝันในฟุตบอลโลกที่กาตาร์ที่ผ่านมาแกเรธ เซาธ์เกตบอกว่าขอใช้เวลาในการพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะยังทำหน้าที่คุมสิงโตคำรามต่อไปอีกหรือเปล่า โดยที่สัญญาของเขายังยาวจนถึงปี 2024 นักเตะหลายคนออกมาสนับสนุนแกเรธ เซาธ์เกต และแฮร์รี่ แม็กไกวร์ก็เหมือนกัน ได้พูดชื่นชมถึงความก้าวหน้าที่เซาธ์เกตมอบให้กับอังกฤษ แม็กไกวร์ได้ให้สัมภาษณ์พูดถึงแกเรธ เซาธ์เกตเขาบอกว่า ฟังนะ แกเรธ เซาธ์เกตปฏิบัติอย่าง Amazing ต่อผม ทำทุกอย่างเพื่อนักเตะทุกคนภายในทีม ผมมั่นใจว่าถ้าคุณถามนักเตะทุกคนในทีม พวกเขาคงพูดชื่นชมแกเรธ เซาธ์เกตแน่ๆ การบริหารทีม การสร้างทีมขึ้นมาและพัฒนาตลอดช่วงที่ผ่านมา คุณเห็นถึงความก้าวหน้าได้ตลอดช่วงเวลา 5-6 ปีหลังสุด ที่แกเรธ เซาธ์เกตคุมทีม ผมรู้ว่าการเป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษเป็นเรื่องที่ยากมาก ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจ ทุกทีมที่เลือกมาโดนวิเคราะห์หมด เขาควรติดทีมชาติ หรือเขาไม่ควรติดทีมชาติ ทุกทีมที่ส่งลงเล่น คนนั้นควรได้เล่น หรือคนนั้นไม่ควรลงเล่น นั่นคือชีวิตกุนซือทีมชาติอังกฤษ เซาธ์เกตเขารู้ว่าจะจัดการกับเรื่องนั้นยังไง เขาจัดการกับทุกอย่างได้ดีมาก และในเรื่องแท็กติกเนี่ยเขาก็ทำการตัดสินใจครั้งสำคัญได้อย่างถูกต้องเสมอ เขาพิสูจน์ได้เห็นอีกครั้งในทัวร์นาเมนต์นี้ จะบอกว่านี่คือทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล และคุณดูได้เพียงแค่ฟอร์มการเล่น 4 ปีก่อน เราเล่นได้ไม่ดีพอจะผ่านเข้าสู่รอบชิงในตอนเจอกับโครเอเชีย ในเกมนี้เราแพ้แต่เราทำทุกอย่างได้อย่างถูกต้อง และบางครั้งนี่คือฟุตบอล บางครั้งทีมที่ดีที่สุดไม่ชนะ เพราะอย่างนั้นทุกคนถึงรักฟุตบอล มันเป็นเรื่องที่ยากลำบากที่สุด ผมผิดหวังที่สุดแล้ว เหตุผลคือเราเชื่อว่าเราคว้าแชมป์ได้ นั่นมันไม่ใช่ความเย่อหยิ่งนะ มีอีก 5-6 ทีมที่เชื่อในแบบเดียวกัน นี่เป็นทัวร์นาเมนต์แรกที่ผมรู้สึกว่าทีมมาถึงรอบก่อนรองชนะเลิศ แต่ถ้าผ่านเข้ารอบไปแล้วแพ้ในรอบรองหรือว่ารอบชิง ก็ยังไม่ใช่เรื่องที่ดีพอ อันนี้ก็คือสิ่งที่แฮร์รี่ แม็กไกวร์ให้สัมภาษณ์ ได้พูดถึงกุนซือสุดที่รักของเขาก็คือแกเรธ เซาธ์เกต บอกว่าพามาไกลขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับ